สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ต้นไม้เช่นเคย วันนี้นะครับ ไม่ต้องถามมาก ผมจะมาทำอะไรดูจากชื่อคลิปและ นะฮะผมจะมา รีวิวชุดที่ผมมีกันนะครับ ก็ ยังไงแบบก็ ขอ แบบ รีวิวหน่อยละกัน ช่วงนี้ไม่มีคลิปอะไรทำนะ ก็ ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ผมแต่งเล่นๆนะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้มันไม่ใช่ชุดจริงผมนะ ชุดจริงผมมันต้อง อันนี้ นี่ อันนี้ นี่ ก็ น้องผมจะมารีวิวตัวละครก่อนเลย นี่ เอากูจะเอากดออกทำไมวะ นี่ฮะ
Wow.
นี่ ดูดิเป็นไง นี่ เป็นไงครับ ก็ ถ้าหลายคนถามไหมว่าผมอยากได้ตัวละครตัวไหน เห็นยัง นี่ครับเอาผมทำภารกิจอยู่ ทำภารกิจเพื่อจะเอาอลู นี่ใกล้ถึงแล้ว เนี่ย เหลืออีก 3,000 กว่าเนี่ย 3,000 3,000นั่นแหละ อ๋อ เอ๊ะเหลือกี่พันวะ ช่างเถอะ มาดูที่การแต่งตัวเนี่ยว่า นี่
Wow.
ดู โอ้โห นี่เราจะมาดู ตรงชุดก่อนเลย หัว นี่มันแบบนี้นะครับ นี่ ไง อันนี้อียิปต์ ไปเอาลูกตาของมัมมี่มาใส่นะฮะ อันนี้ มันคือหุ่นยนต์ที่ ไปต่อยหุ่นยนต์แล้วหัวมันหลุดมาไง ก็เลยเอามา อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบ หมวกนะ เฮ้ย หยุดร้อง ก็ เฮ้ยหิวนมเหรอ นะครับ ก็จะมาดูแว่นเลย ก็จะเป็นอย่างนี้กันนะฮะ นี่ อันนี้คือแบบไปพ่นสีของเขาอะ <laughs> ไปพ่นสีหมวกกันน็อกเขามานะครับ ก็ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากยักษ์ ยักษ์โง่ๆที่ผมพิมพ์สีไป อันนี้จะเป็นหน้ากากของ คนโจรอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวกูเอาหน้ากากออกก่อน นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้คือแบบผมใส่แบบอันนั้นมานะ ใส่แบบ เรื่องแสงที่มันเรืองแสงได้อะยัดเข้าไปในปากผม อันนี้หน้าโจ๊กเกอร์ ที่ได้ไม่ฟรี อันนี้เป็นลายประเทศไทยแลนด์ แล้วก็หน้ากาก ไม่ใช่หน้ากากดิ อันนี้เป็น ผีเป็นผี อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ นี่ ไอ้เหี้ยมึงหยุดเถอะ ต่อไป นี่ชุดนะ เป็นอย่างนี้เลย ชุดพระราชาไปขโมยมานะคะ อันนี้ไม่ใช่อะไรหรอกนะ อันนี้มันเป็นแบบ อันนี้นะคะ เอากระดาษทิชชู่มาพันเล่น อันนี้ก็จะเป็นแบบ เราสักลายนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเวนอมที่ดูไม่เหมือนจริง อันนี้คือชุดชื่ออะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็คือชุดวาเลนไทน์โง่ๆ โอ้ย เอาแล้วกูจะออกไหมอ่ะ โอ้ย นี่ฮะกลับไหมนี่ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด อะไรนะตรุษจีนนะฮะ ก็อันนี้ก็เหมือนกัน ไม่ใช่ดิ อันนี้ฮาโลวีน อันนี้ชุดของ ไอ้ที่นี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดแบบชุดคุกเนี่ย ผมไปขโมยมาจากคุกมา นี่ชุดดับเพลิงนะ ก็อาจจะ ดูไม่หมดนะครับ นี่ อันนี้ไปขโมยเขามา เสื้อใครก็ไม่รู้ อันนี้ชุดแบบชุดโจรเนี่ย ไปขโมยโจรมาเนี่ย <coughs> อันนี้ก็จะเป็นกางเกงนะ นี่ อันนี้กางเกงใครก็ไม่รู้ขโมยมาอีกเช่นเคย อันนี้ก็จะเป็นแบบกางเกงหุ่นยนต์โง่ๆอันนี้ก็จะเป็นแบบชุดดีเจนะ อันนี้ชุดพระราชา หยุดร้อง อันนี้ก็จะเป็นชุดเวนอมนะก็จะเป็นชุดกางเกงขาสั้นกางเกงขายาวโง่ๆนี่ชุดคนคุกอีกเช่นเคยนะครับมันมี กางเกงทหาร ที่ไปขโมยเขามาแล้วก็ตัด อันนี้ก็จะเป็นแบบรองเท้านะครับนี่ รองเท้าอันนี้เป็นรองเท้าบูท ครับ นี่เดี๋ยวนะ แบบโคตรเยอะต่อไปท่าทางท่าดอกไม้ท่าเต้นฟรี ท่านี้ฟรีท่านี้ฟรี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  ฟรียกเว้นอันนี้ไม่ฟรี <laughs> นี่กระเป๋า ฟรีฟรี ฟรีหมดเลย นี่ก็คือ ลูกระเบิดของคริสต์มาสที่ซานต้าให้มามันเป็นลูกระเบิดอะนะ จะกดออกอะมาเองโอ้ย นี่ จะมีกระเป๋ามังกรที่ จับลูกมังกรมา เอามาสต็อปไว้ อันนี้ก็จะเป็นกล่องศพโง่ๆเช่นเคย กล่องศพเวนอมแต่ดูไม่เหมือน <laughs> อันนี้ร่มชูชิก ร่มชูชิก <laughs> เอ้ากดออกทำไมอ่ะ โอ้ย ร่มชูชีพนี่อันนี้ทรชนคนปล้นโลกนี่ ก็จะมีแบบนี้เลยนะคะเฮ้ยนี่ไงจำได้ไหมอ่ะอันนั้นน่ะ มันคือหุ่นยนต์ที่ ของ ไอ้ นั้นอ่ะไม่พูดมากนะ นี่ก็จะเป็นร่มของแบบ งูงูโง่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร่ม
งู โง่โง่
แบบนี้เลย ต่อไปสเก็ตบอร์ดกัน นี่เป็นไงสเก็ตบอร์ดโมโค นี่อันนี้ก็มี นี่โอ้โหดูดิไฟ บ้านผีสิงแต่ไม่มีผี จะกดออกทำไมเย่ อันนี้ก็จะเป็นแบบรถโมโค อันนี้ก็จะเป็นแบบรถนะฮะไม่ใช่รถโมโคนะมึง คิดว่ากูจะเอามาเหรอ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรถแบบนี้เลย นี่ต่อไปโปรไฟล์นะครับ นี่มีเยอะเลยด้วย โอ้โห นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เป็นแบบนี้ เลย โอ้โห แบบโคตรเยอะอะ ต่อไปนี้ นี่ทุกคนมี BTS ด้วยนะ BTS จ้ะ อันนี้ทรชนคนปล้นโลกอีกเช่นเคย ต่อไปเพลงมีหลายเพลงนะครับ แต่กูปิดไว้ไงขี้เกียจฟัง ต่อไป อันนี้เลยอีกเช่นเคยเลยนะฮะ แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบกล่องที่กูเก็บไว้นี่แหละไอ้สัส เก็บไว้ ไม่อยากจะเปิด อันนี้ก็กล่องตัวละครนะฮะ อยากสุ่มว่ะ มา เดี๋ยวผมจะลองมาสุ่ม อันนี้แถมนะ แถม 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 แถมเลย แถมอะไรอ่ะ นี่ เดี๋ยวนะ ได้สี โอเคนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่ากูขี้เกียจแล้วไอ้สัส